นี่ครับท่านผู้ชม โบสถ์ที่ทำด้วยไม้ตาลนะครับนี่ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นทางผ่านครับท่านผู้ชมก็เลย ต้องแวะเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมครับ นี่ทำด้วยต้นตาลนะครับนี่ทำด้วยต้นตาลที่อายุต้อง70 ปี หรือว่า80 ปีนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เดินทางจากจังหวัดกระบี่ จะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านที่จะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัด โบสถ์ไม้ตาลนะครับที่ทำด้วย ต้นตาลนะครับ ก็อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม ซึ่งเป็นทางผ่านว่า ผมเองก็ยังไม่เคยได้แวะนะครับว่าโบสถ์ไม้ตาลนี้ด้านในนี้จะเป็น อย่างไรเพียงแต่ได้ฟังเขาว่าเขาทำด้วยไม้ตาลทั้งหมดนะครับ ที่วัดนี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็กำแพงที่ทำนะครับก็เป็นอิฐศิลาแลงนะครับ ก็ถือว่าดูแล้วขลังดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วจะเดินไปชมกันด้านในเลยนะครับที่โบสถ์ไม้ตาลนะครับ แต่ชื่อจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็วัดอ่างสุวรรณนะครับวงเล็บหนองหอย นี่คือโบสถ์ไม้ตาล ก็คงจะเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะท่านผู้ชมนี่ดู กำแพงนะครับนี่ หินศิลาแลงหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ก็ดู ขลังดีนะครับ ก็วันนี้เดินทางไปกาญจนบุรีครับท่านผู้ชมก็กล่าวว่าจะไป นอนสัก 2-3 คืนนะครับก็จะพยายามที่จะเอาภาพ อัดคลิป วิดีโอไปฝากท่านผู้ชมหลายๆที่หลายๆทางนะครับ ทางเข้าโบสถ์ไม้ตาลนะครับ นี่คือด้านในนะครับ ด้านในโบสถ์ไม้ตาลนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็น ขนมเป็นหมวก เป็นของที่ระลึกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเป็น น้ำมัน อะไรน้ำมันคุรำนะครับนี่ที่เขา ค้าขายกันนะครับนี่ก็เป็น ของที่ระลึก ตรงนี้ทางเข้าโบสถ์ ไม้ตาลครับท่านผู้ชม ทางเข้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านในโบสถ์ไม้ตาลนะครับนี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ครับท่านผู้ชม โบสถ์ที่ทำด้วยไม้ตาลนะครับนี่ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นทางผ่านครับท่านผู้ชมก็เลย ต้องแวะเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมครับ นี่ทำด้วยต้นตาลนะครับนี่ทำด้วยต้นตาลที่อายุต้อง70 ปี หรือว่า80 ปีนะครับ แดดร้อนแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผ่านมาก็เลยมาแวะ เก็บภาพ โบสถ์ที่ทำด้วย ไม้ตาลนะครับ โบสถ์ ที่ทำด้วยต้นตาลนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับ ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมไปนอน ในแม่น้ำแควน้อยนะครับ ก็ถือโอกาส เอาภาพต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ร้อนร้อนร้อน นี่ครับเป็นอันนี้เป็นไม้ตาลนะครับ ไม้ตาล ไม้ตาลล้วนๆนะท่านผู้ชม นี่คือด้านในนะครับด้านใน นี่คือไม้ตาลนะครับนี่ที่ทำด้วยต้นตาล ต้นตาลที่ ผ่าซีกหรือว่าแปรรูปนะครับ
ที่มาเราก็สัมภาษณ์
นี่ต้นตาลนะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้นตาลไม่ใช่ต้นไม้จริงหรือว่าเป็นต้นไม้อื่นนะครับ ก็เป็นต้นตาลล้วนๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ ไม้ตาลนะครับนี่ไม้ตาลที่ผ่าซีกหรือว่าแปรรูปนะครับ อายุเขาบอกว่าต้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า80ปีหรือ70ปีนะครับ แล้วก็เอามาสร้างเป็นโบสถ์ตรงนี้ สภาพ ของ โบสถ์ไม้ตาลด้านนอกนะท่านผู้ชมนี่ ที่ทำด้วยไม้ตาลล้วนๆนะครับนี่ โอ้สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ด้านหลังของโบสถ์ท่านผู้ชม ที่ทำด้วย ต้นตาลหรือว่าไม้ตาลนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ท่านผู้ชมก็จะมี กำแพงนะครับนี่เป็นหินศิลาแลง ประมาณนี้นะครับนี่ ไม่ใช่อิฐนะครับ นี่ สวยงามมากเลยครับ วัดโบสถ์ไม้ตาล ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ลุงสะวิสห์จะทัวร์สัก 3-4 วันนะครับไปแถวภาคกลางนะครับไปกาญจนบุรีก็คงจะได้คลิปหลายๆคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็คงจะต้องหยุดเรื่องป่าดิบชื้นไปสักพักนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สร้างหลังคาอาคารรอบโบสถ์ไม้ตาลณวัด อ่างสุวรรณ หรือว่าโบสถ์ไม้ตาล ตำบลอ่างทอง อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางต่อนี่คือ โบสถ์ไม้ตาลนะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ที่อำเภอทับสะแกนะครับ ก็ห่างจากถนน เพชรเกษมก็ไม่ไกลนะครับ ก็วันนี้ก็ได้พาไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทางด้านในนะครับ ครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็คงจะมีอีกหลายคลิปที่จะนำเสนอกับ พี่น้องชาว YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็คง ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เนี่ยมากับรถคันนี้ท่านผู้ชม ดูเลขทะเบียน มากับคันนี้มาจากกระบี่นะครับ นี่เป็นรถทัวร์มา 40 คนครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชม เดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดนู้น ก็ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับท่านผู้ชมรถที่ ลุงสวิทนั่งมานะครับ 40 คนมาจาก จังหวัดกระบี่ ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แวะมา ที่ โบสถ์ไม้ตาล ก็ตอนนี้ก็เที่ยงก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีต่อนะครับ นี่คือ บริเวณ หน้าวัดนะครับนี่ประมาณนี้ ร้อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นรถก่อน <laughs>